เราจะบูชาพระตถา,าคตอย่างไร,รก็ต้องไปดูว่าพระตถา,าคตตรัสว่าการบูชาพระองค์คืออย่างไรก่อนที่พระองค์จะปรินิพาน,น่์ได้มีดอกไม้จากสวงสวรรค์ี่วงโรยลงมาเพื่อบูชาพระตถา,าคตนะแต่พระองค์ก็บอกกับพระนลว่านี่ยังไม่ใช่การบูชาตถา,าคตนะอย่างสูงสุดการบูชาตถา,าคตอย่างสูงสุดนั้นคืออะไรนะ าจจะให้เราดูพุทธวจนะที่พระองค์ตรัสออกจากปากของพระองค์นะการบูชาเหล่านี้หาชื่อว่าตถาคตเป็นผู้ที่รับสักการะเคารพนับถือบูชาแล้วไม่อานน์ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาใดกระพุิธรรมสรมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ผู้นั้นชื่อว่า ย่อมสักการะคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุดปฏิบัติตามพระธรรมคําสอนของพระองค์นั่นเองนะนำคำสอนพระองค์มาประพฤติปฏิบัติฟังคําของศาสดาแล้วนํามาประพฤติปฏิบัติแล้วถ่ายทอดบอกสอนต่อนะและบุคคลที่หาได้ยากในโลก3พวกนะ 1. นึ่อรันตสัมมาสาม,มาพุทธเจ้า 2. ผู้ที่ประกาศคาตถาคตสผู้มีความกตัญยูกตาเวที ดังนั้นถ้าเรามาประกาศคำตถาคตเราจะเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกในความเป็นสมณะสักยะปุตติยะคือบุตรของสมณะในสักยะตระกูลซึ่งเป็นชื่อที่ผู้เจ้าบอกว่าถ้าเขาถามว่าพวกเธอเป็นใครให้เธอตอบว่าเราคือสมณะสักยะปุตติยะปุตติยะคือบุตรสมณะก็คือนักบวชนักบวชเป็นบุตรของนักบวชในสักยะตระกูลนั่นเองนะซึ่งมีหน้าที่ถ่ายทอดอะไร หน้าที่ถ่ายทอดประกาศคำของตถาคตไม่ใช่ถ่ายทอดคำตนเองนะนั้นดูพระสูตรนี้ตัดกวาเสถะว่าพวกเธอมีชาติต่างกันมีนามมีโคตต่างกันนะเมื่อถูกถามว่าพวกท่านเป็นใครพวกเธอก็ปฏิญาณว่าเราทั้งหลายเป็นสมณะสักยะปุตติยะนะนั้นเราคือบุตรของสมณะในสักยะตะกูลนั่นเองนะต้องประกาศคำตถาคต ตอนนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทราบมาแล้วก็ไม่ตรงกับที่ศาสดาบัญญัติเช่นว่าโยงเคยทราบว่า,าผู้เจ้าแบ่งมนุษย์เปรียบเหมือนบัวกี่เหล่าเนาะสี่เหล่าใช่ไหมแต่พอเราไปดูในหลักฐานปรากฏว,ว่าผู้เจ้าแบ่งเป็นสามเหล่าแค่นั้นนะเหล่าแรกคือใต้น้ําเหล่าสองปริน,น้ําแล้วก็พ้นน้ำนะดังที่กล่ากับราชกุม,มาร นะตัดการาชกุมารน,นะพระองค์เห็นเราตรวจดูโลกด้วยพุทธจักขูแล้วนะ,นะเราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีทุลีในดวงตาเล็กน้อยบ้างมากบ้างอินทรีย์แก่กล้าบ้างอ่อนบ้างเปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนนองบัวอุบลบัวปทุมบัวบุนทลิบ้างเหล่าเกิดแล้วในน้ําเจริญในน้ําอันน้าประยุงไว้ยังจมอยู่ในน้ําพวกนี้จมอยู่ในน้าพวกที่สองตั้งอยู่เสมอพื้นน้ําพวกที่สาม โผล่ขึ้นพ้นน้ําอันน้าไม่ถูกแล้วมีชั้นใดราชกุมารเราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันชั้นนั้นนี้คือคําพระตถาคตโดยอาตมาสมณะสักยะปุตยะผู้หนึ่งทรงจํามาเพื่อประกาศให้โยมได้ทราบเสมือนหนึ่งว่าโยมได้ฟังต่อหน้าพระพรักรพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงอันไหนที่อาตมาทรงจําผิดพลาดคาดเคลื่อนก็เลยจึงขึ้นจอโปรเจคเตอร์ให้นะเพื่อให้เราได้ทราบพระสูตรเต็มทั้งหมดว่าพระองค์ตรัสอย่างนี้นะ พระองค์บอกถ้าธรรมชาติสามอย่างเนี่ยไม่มีอยู่ในโลกคือความเกิดความแก่ความตายไม่มีความจําเป็นที่อรันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลกนะและทำวินัยนี้ก็ไม่จําเป็นที่จะต้องรุ่งเรืองไปในโลกดังนั้นให้เราทราบว่าพระตถาคตเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาความตายทํายังไงจะไม่ตายทุกคนกําลังเดินไปสู่ความตายพรมก็ตายเทวดาก็ตายมนุษย์ตายสัตว์เดรัจฉานตายสั์นรกตายตายหมด ดังนั้นวิธีจะเข้าถึงความไม่ตายคือต้องรู้อริยสัจสี่อริยสัจสีจึงเป็นเรื่องจําเป็นเร่งด่วนที่สุดอันดับแรกของชีวิตที่เกิดมายิ่งกว่าไฟไหม้ผมบนศีรษะพระองค์ถามสาวกว,ว่าถ้าไฟไหม้ผมบนศีรษะเธอจะทําอะไรก่อนสาวกบอกว่าดับไฟก่อนพระเจ้าบอกอย่าเพิ่งดับมารู้อริยสัจสี่ก่อนเพราะเธอจะไม่ไปสุวรรรคและสามารถเข้าถึงความไม่ตายได้นนั้น ก็จะมีพุทธวจนะการเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดถ้าไฟาลุกโคร,รงอยู่ที่เสื้อผ้าก็ดีสีสา,าก็ดีนะจะทําอะไรนะวินยูชนจะไม่ใส่ใจจะไม่เอาใจใส่กับเสื้อผ้านะเลื่อนขึ้นไปเป็นอ่านะกับเสื้อผ้าหรือสีสัะที่ไฟกํากลังลุกโครงอยู่แต่จะรู้สึกว่าสิ่งที่ควรกระทําโดยยิ่งก็คือฉันทะวายามะอุสาอุโสรหีอปัติวานีสติสัมปัญญะ <p are> เพื่อรู้เฉพาะตามเป็นจริงซึ่งอริสัจทั้งสี่ที่ตนยังไม่รู้ ดังนั้นสิ่งที่ต้องรู้มากที่สุดในชีวิตคืออริสสัตสิองค์ความรู้ในโลกมีมากมายนะรู้ไปแล้วยังแก้แก่เจ็บตายไม่ได้แต่อริสัตส,สิวันนี้เราจะมารู้กันว่าเป็นยังไงนะทั้งหมดนี้รวมอยู่ที่อนาปานาสติแค่รู้ลมหายใจเข้าออกสามารถแก้ปัญหาความแก่เจ็บตายได้ผู้เจ้าอ,อธิบายเรื่องการรู้ลมหายใจเข้าออก นะแค่รู้ลมหายใจเข้าออกนั้นทำให้สติปัฏฐาน4ี่บริบูรณ์ทาให้โพชงเจ็บริบูรณ์ทาให้วิชาวิมุตติบริบูรณนะ์นั้นอานาปนสติอย่างเดียวมักมีองคแปดเนี่ยครบขึ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ในตัวของมันเองเสร็จเรียบร้อยนะนั้นเราจรินพยายามที่จะเผยแผ่ผพุทธวจนะอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะทราบคือเรื่องการแก้กรรมเรื่องการแก้กรรมก็มีการแก้กันมาก ดังนั้นวันนี้เราจะได้มารู้ความจริงจะได้ดําเนินชีวิตอย่างถูกต้องต้องการหมดกรรมหมดได้จริงนะนั้นวิธีแก้กรรมที่ถูกต้องมรรคแปดนะหรือศีลสมาธิปัญญานั่นเองนั่นคือไม่มีใครช่วยเหลือแก้กรรมให้เราได้นอกจากตัวเราเองประพฤติกายวาจาจิตตามผลทางมรรคมีองคแปดเท่านั้นนะไม่มีวิธีอื่นนี่ก็เป็นหลักใหญ่อันหนึ่งที่อยากให้สรุปให้พวกเราได้ทราบไว้ ดังนั้นพุทธวจนะจึงไม่ใช่เรื่องที่ยากหรือง่ายแต่เป็นเรื่องสัจจความจริงเป็นความจริงที่เราจะต้องรู้เพื่อเข้าถึงผลแห่งความจริงตรงนั้นให้ได้นะดังนั้นบางคนบอกโอ้คำผู้เจ้าสูงเกินไกลเกินยากเป็นทฤษฎีปฏิบัติไม่ได้ไม่ใช่คำพู้เจ้าคือสัจจความจริงและเป็นความจริงที่เป็นอากาลิโกด้วยไม่ถูกจํากัดด้วยการเวลานะเช่นถ้าโยมจะไปพูดกับต่างศาสนาโยมจะพูดเรื่องอะไรโยมต้องเอาปฏิจจสุบาทไปพูด นะเช่นว่าพวกเราเคยเดินห้างกันทุกคนหรือมั้งนะเคยซื้อเสื้อผ้าเวลาซื้อเสื้อผ้าทําไมโยมอยากได้เสื้อตัวนี้ไม่อยากได้เสื้อตัวนี้ใช่ไหมอะไรเป็นเหตุปัจจัยนะนั่นแสดงว่าถ้าโยมสังเกตตัวเองเราชอบตัวนี้มากกว่าตัวนี้นั่นคือความชอบต้องมาก่อนความอยากจึงตามมาเสื้อมีต้องเยอะไม่อยากได้แต่อยากได้ตัวนี้เพราะเราชอบตัวนี้มากกว่า จะเป็นเพราะสีแบบยี่ห้อราคามันเหมาะสมอะไรก็ตามเราชอบตกลงใะชอบต้องมาก่อนอยากจิงตามมาและก่อนชอบเกิดอะไรเกิดลองถามตัวเองย้อนไปนะนั่นคือภาษาทางตาโยมต้องมีตาไปเห็นเสื้อนะมีเสื้อมาให้ตาเห็นะสัมผัสทางตาต้องเกิดก่อนเวทนาจะตามมาตัณหาจะตามมาตรงกระปฏะิจัสูบาที่พระองค์เคยตัดไว้เมื่อสองพันกว่าปีที่แล้วคือตัวนี้นะ ผัสสะแล้วจะเกิดเวทนาเกิดเวทนาแล้วจะเกิดตัณหาตัณหาแล้วจะเกิดอุปาทานความยินจ่ายเงินซื้อกลายเป็นเสื้อฉันแต่ก่อนเสื้อห้างเดี๋ยวนี้เป็นเสื้อเราละอุปาทานยินละเสื้อห้างหายโยมใทุกเสื้อเราหายเราทุกอย่างนี้ความทุกเกิดขึ้นแล้วเห็นไหมอันนี้จะไม่มีใครปฏิเสธได้เพราะไม่ว่าจะเป็นลัทธคิความเชื่อใดก็ตามล้วนมีตาหูจมูกลิ้นกายใจยเหมือนกันมีภัสสะเหมือนกันภัสสะประกอบด้วยอะไรสลายยตนะแปลว่าอะไร อายตนะภายในและภายนอกอย่างละหกนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโอสถาธรรมลมจะเป็นรัฐที่ความเชื่อใดล้วนมีลูกตามีหูจมูกปากทั้งสิ้นเป็นมนุษย์ไหมถ้าเป็นมนุษย์กระบวนการการทํางานของจิตกับรูปนามจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเหมือนกันทั่วโลกเห็นไหมเป็นธรรมะที่ไม่มีสมณะพรามผู้รู้ใดๆคัดง้างหรือติดเตียมได้เลยและพระองค์บอกปฏิจจสุบาทนี้พระองค์รู้คนเดียวในโลก ยงจึงไม่สามารถหาหลักฐานใดในโลกที่พูดเรื่องปฏิจจสุบตัตินอกจากพุทธศาสนานะและในคำภีโบราณต่างๆที่อัฟกา,านิสถานหรือที่ไหนก็ตามนะจะมีการพูดเรื่องปฏิจจสุบตัติมา2,000กว่าปีแล้วในประเทศไทยก็มีคุณเจอที่ลบบุรีกับเพชรบุรีในก้อนศิลานะเป็นอักษรประวาภาษาบาลีนะเพราะนั้น <c oughs> สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ทำให้เราเข้าถึงความไม่ตายได้